คน คน
สุดยอดมันได้ผลน่ะ
ว้าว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 
เอาแล้วนะทุกคน
ลาก่อนละ
ฮะทุกอย่างดีขึ้นเองนะนี่อาจจะเป็นฝันร้ายก็ได้นอนนอนนอนใช่ที่ไหนแล้วนี่มันความจริงเว้ยตื่นตื่นได้แล้ว
ไม่ว่าอะไรนะฉันจะขอนอนด้วยนะ
ไม่มีทางเว้ย
จะนอนแล้วนะคะ
โอเคงั้นกูนอนก็ได้ นุกหูเว้ย
เงียบนะ
เสียงเชี่ยอะไรเลยเสียงนายชุบัตเลย
เมื่อกี้ Rushia พูดว่าอะไรนะ
เฮ้ยช่วยเงียบหน่อยดิคนจะหลับจะนอน ฉันบอกว่ารุ่นพี่ Fubuki โคตรเสียงดังเลยไงเล่า
แต่ตอนนี้ฉันว่า Rushia จังพูดเสียงดังมากกว่านะ
พวกเธอนอนหลับกันลงไปได้ไงกันเนี่ยฮะเดี๋ยวแทงแม่งเลย
อาจจะไม่ยังนอนได้เลย
อ้ำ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 ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกโชคิโร่ ถ้างั้นจะให้รุ่นพี่กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็แล้วกันนะ
ทำไมต้องเป็นฉันอีกแล้วอ่ะ
ตำรานี้บอกไปว่า
อสุรกายต้องสู้กับอสุรกายเหรอ
ไม่นะ
รถไฟไร้คนขับกับระเบิด
เธอต้องใช้ไม้นี่ท่องคาถาและสักอย่างทำให้รุ่นพี่กลับมาเป็นเหมือนเดิมยังไงเล่า
นั่นฟังดูง่ายดีจังเลยนะ
คาถาคือ ฉันไม่ชอบพี่ชายซะเลยสักนิดเดียวเนี่ย แต่ว่าข้างในใจลึกแค่นิดหน่อยนะ ช่างมันเถอะไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันบอกว่าไม่มีอะไรไงเล่าโอ้โหเกลียดพี่ที่สุดเลย ไม่นะฉันพูดว่าเกลียดเขาอีกแล้วแต่นั่นไม่ใช่ความจริงฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นจะต้องสารภาพรักอย่างนั้นเหรอ
งั้นไว้ก่อนแล้วกัน
ไม่ ช่วยโลกใบนี้ไว้โถว่าสมาร์ทยังไงเหรอ
จะไม่ใช่นางฟ้านี่ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาเนี่ยงั้น Rushia ก็ทำเองสิฉันชอบเห็นเธอปกป้องโลกมากที่สุดเลยล่ะนะ
ได้โปรดเถอะนะ Rushia ขอร้องฉันท่องมันไม่ได้ฉันโคตรโง่เลยที่ฉันหมายถึงคือคาถาไม่ได้ผลน่ะ
มันยากเกินไปสำหรับฉันแล้วนะนี่พวกเราลืมเรื่องนี้กันไปเถอะเนอะ
รุ่นพี่ Fubuki เสียสติไปแล้วแน่ๆเลยรีบเร็ว Towa รีบเรา
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวฉันยอมดูโลกนี้โดนเผาดีกว่าท่องถาบ้านี่
ท่องมันเลยดิ พวกเธอสองคนต้องอ่านพร้อมกันชิบหายแล้วกู
ชิบหายกู
เอ้ยหลับสบายดีจังเว้ยเห็นไหมฉันบอกแล้วมันคือฝันละ เห็นไหม หรือไม่เห็น Bad end ตรงไหนวะ ปวดหัวเว้ย
Ride on time さまよ思いなら優しく受け止めてそっと包んで。